โพธิสัตโตจะมาทิ้งจันสมโมธรรมานังสังฆติรัตกคาถาติเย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  อาหันสเมวังสิงสุอุโปกติยาส่วนดังปญาราชสีกับจังนาดมัททีสีกัวราชกัญญาสโมธรรมานัง พระมีสิทธิอภิรมสมซื่นยินดีเอมโดยยอดท่านบารมีดวงประเสริฐ คือว่าให้ลูกเกิดกับตนเป็นทานเจ้าก่อสารติดอยู่สั้นล้านอยู่สถานอันวิเศษ คือว่าพระอินทาธิราชให้พระวิสุกรรมเทวบุตรลงมานิมิตไว้ เกราชสีไทยสองสีกับตั้งเจ้าสาลีน้อยองอาจกับทั้งนางน้อยนาดกันหาปฏิบัติจิตตว่าก็ไตเต่า เข้าไป สู่หนทางไก่ยาวยิงสองแก้วกิ่งโศกาก็มีแรง ละจังว่าฟังบทบัน โอ้ยขึ้นในกันมหาราชสันติวัตแต่งแต้มเป็นเอิงแลอีกต่อไป เออก้าวถึงสองแก่นไทยทาดีลาดกันหาเวทนาทนทุกข์ได้ย่างตามตะปามเท่า เออบุปผาเล่าลงคอย โอ้ยตะเว้นถอยบังเหลี่ยมเท่าปามหยุดปักอย่างนอนข้างดูแขวน เออปลูกนอนน้อยไว้ไตกิ่งสาขาสู่อย่าพากันลักรอบนี้ในคืนนี้ ละปีสิกินเสือสิยำอย่าสำอ้อยอ้อยอิงให้สู่มิดอิงติงเศร้า ให้ดอกเงียบเสียง เออปลูกอ่อนน้อยไปไต่กิ่งสาขาสู่อย่าพากันลักรอบนี้ในคืนนี้ ละปีสิกินเสือสิยำอย่าซ้ำอ้อยอ้อยอิงให้สู่มิดอิงติงเศร้า ให้ดอกเงียบเสียง เออกำไฟเบื้องสองอ่อนสะอ่อนอกน้ำตาตกไหล น้องสั่นละลัวกลัวย่าน ละความที่การเข้ากุม คุณเขากะมัวมืดมองบ่เห็นรอบด้านสถานเอ้ยห้องทุกแห่งหน เอาปานใดเดจังสิพ้นเกตป่าหิมพานต์ทรมานเหลือเกินเปิงสิเห็นดอกเจอ ปอน ละกำเฮานอกกันหาลาอนิจจาได้จากตินยินเสียงมาจอกจอกห้องสองเอิงลากะสันสาย เอามือน้องอายเท่าพามผูกติดกันมันเอาเถาวัน โอ้ยมัดผูกโยงแขวนไว้เงืดกระใจตาพามเถาบ่สงสารลูกป้าบาปใจสิขาดอยู่มอยมอยสองหน่อยอังกะใจ เออก้าวถึงเทพตอนไทยพิทักษ์ป่าเกิดสงสารเห็นกุมารทั้งสองบ่อาจมองได้ นิ่ง ละความเป็นจริงก็นำปอง โอ้ยปกป้องบ่ได้ห่างไปต่างๆรอบด้านสิพานโอ้ยพ่อกะบ่มี ละเทพทั้งสองท่านนี้ได้แปลงเปลี่ยนกายาเป็นสัตตาจริง ไปปมาตีดอกนอนน้อง ละทำท่าผ้ากันห้อง โอ้ยโหยหาอยู่วอนวอนบุป่าดอนมนป่าใหม่มา ไกลหลอกหอดถึง เออถึงเราแล้วแกออกอุ้มอ้อยเอาใจขวัญจะไปทาง ใดยาสุกัวเก่งย่านไปมาพานมาตอง โอ้ยโอ้ยตีโลกของแม่เบิ้งไม่เสปาตองสองลากะดังกัน ละแม่นี่ให้โศกันวิ่งแลนน้ำหาอนิจจาชีวิตลูกละกำแต่ยังเอิงน้อย ละแม่ใจแขวนใจหอยแลนน้ำห้อยจนคอยบายบุญแม่หลายจังได้มาปบปอเห็นเออหน้าอยู่ป่าเขา ละเทพดาปองเว้าหนวดน้องสององค์เอาวาลีมาส่งสะอาดองค์ดอกสองแก้ม ละเมิดห้อยใส่แล้วโอ้ยสองสีก็สอยซึมเตพระเจ้าย่อเข้าทิพย์ถวาย เออเสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าสู่เผาตักสองอารักษ์กอมนิทาดอกนอนนิ่ง ละนอนบ่ติงศาลาจวนเวลาหอดมือไม่เทพ เทพทอนไทยสิจำได้ดอกงางนี้ เอานี่ละมิดไว้คือเก่าเถาวันพันละนังมัดผูกจองแขนไว้หายโตเขาผู้เขาหลีซ่อนได้สิบห้าขวบมือแต่จำป่องซอยตันหอม อัศจรรย์เอบุญบุเป้ล้นเกตถึงเข้าทุกขเวทโอบุญกะยุซอยตันห้อง เอานี่เลยพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนคนที่เคยทำบุญก่อทุนเอาไว้ละเม่นมีไปมาห่มบุญกะคุ้มคุ้มเกตคือดังลูกประเวทละสองท่านในปานมัง เออบัดนี้บอกให้ซาสิเดินเรื่องเลี้ยงก่อนก้าวถึงตอนจู ชกได้จองจูงดอกสองเออหน่อย ละเดินถอยลอยเร็วหอน โอ้ยบุดอนบนป่าได้สิบห้าขวบมือแต่จูงน้องดอกดวนเดิน ละหัวใจเพิ่นน้ำน้องมิตรตากิ่วกองก็เลยหลงทางป้องทางทางเข้าดอกเกาหลัง ละมันก็ตึงตังโอ มโนโสสุดเวียงเบ็ดเสเมียงหมู่เจ้าพญา เงาเสตุดอน ละมันก็สัญจรเข้าปะเสใส่แก้วโกผงหมูเสลาเจ้าเห็นแล้วโอกะรับเอา ละเขากะพากันอุ้มเอากุมารทั้งคู่เมื่อหอดห้องห้องกว้างดอกกะหับทุน เออแต่นั้นจอมกษัตริย์ไทยสนใจกะเลยไทยเอาพานคำมอบให้มา ไว้ปั๊มพระองค์ ละปะบาดเจ้าหาเลิกย้ำดีถึงวันเป็นมงคลเลิกดีดาพร้อม แล้วจึงเส้นจอมเจ้าทั้งสองหน่อยอ่อนมาปั๊มปอมมาเข้าสู่ขวัญ ตกแต่งแล้วละแก้วแก่นผ้าคำละสิได้ทำมงคลสูตรขวัญทวนเนก วานสีสีหมื่นนี่เป็นมือสันวันดีวันเศรษฐีละอมุตตะโศกตกอันนี้กะเม่นตกไม่จันขันอันนี้กะเม่นขันไม่แก้วกุนนั่งตกแต่งแล้วย่อมาพามดาวดาตกแต่งสิ้นป่าแบงไม่มาตั้งนำมันขันดอกไม่แก้วคนนั้นตกแต่งแล้วปัจจุบันสรรพสันมีทุกสิ่งทั้งมามีงัวควายทั้งผ้าสูตรมีมีเส้นได้ฝ่ายอันนี้ได้มาจากพระอินทาธิราชเพิ่นละประทานมายังมาสู่แขนมาสู่ขวัญละสถานน้อยนาดเด่นลำดาดด้วยเงินทองทั้งเขากองดูหลายหลาก ขันบ่อืดขันบ่อยากหน้าหน้าทั้งปูป่าปิงจีทุกตนตีต่างทั้งผ้าเงินและผ้าแก้วตกแต่งแล้วย่อมา ว่ามาเด้อขวัญเด้อโอ้ยมาเด้อ ขวัญลานลาแพงขวัญตาให้เจ้าดวนมาเยอะให้เจ้าดวนมาเยอะ ว่าสีสีสวัสดีสุภมังคลังขอให้สองสาเนหาเจ็มเจ้าอยู่เทียงมันยืนสุขีอย่าได้มีป่วยไปสิ่งใดมาต้องขอให้สองลานลาม ไอยากาทั้งกูให้เจ้าอยู่กับปูเทลกา ให้เท่าหาพันวัฏสาเจ้าจะได้ถอยเท่าเจ้าจะได้ถอยเท่า เออบ่ปิดตะกอนเจ้าปานสิบปีมีทั้งไอยกีป้อมสอนล้อมนั่งอยู่ท่าองค์อ้วนผู้สิมาเออป้อมว่าบริบวนแล้วไม่คำเขียนขาดขอยสองอ่อนหน่อยยืนมันอยู่หมื่นปี เออเมื่อนั้นสมสีเจ้าพุทธดีตนยาอุ่มอาลานอ่อนหน่อยย่อขึ้นดอกเรียกขวัญ ว่ามาอยู่
มาเด้อขวัญเอ้
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
ย
เออขวัญหลานน้อยกันหาชาลีเจ้ายากูเอ้ยขวัญเจ้ายาได้ไปอยู่ข้างดอมเท่าเพชรพัมขวัญเจ้ายาได้ไปอยู่หลงหลงป้อยแก้มบางชะนีเด้อขวัญเจ้าได้ได้อยู่สนต้นไม่เนิงน้ำเท่าพามกะนองเนินเสินขวัญเจ้า โอ้ยมาเสวยเข่า สาลีหอมอ่อนมีทั้งป่าปนปิ่งประสงค์องจำดอกแก้วบอง ละเสินมาสุขเสวยสั่งเมืองหลวงตุ่มปวกไปมาส้มสวนดอกไม้บานบางกินหอม ละเชิญขวัญหลานลาขวัญตาให้เจ้าดวนมาเยอะ ขวัญเจ้าไปอยู่ดงเขาสิเอิญนกกนโดกละขวัญเจ้าไปอยู่โคกเขาสิเอิญนกกาเว้าเชิญขวัญเจ้า โอ้ยมาเสวยเข่าผ้าคำดอมปูมาอยู่ป่าศาสตร์กว้างพันเออห้องดอกหมื่นสะหง นี่เท่าเดือกันหาชาลีแม่นี่เอ้ยมาเยอะควันเอ้ย
มาเด
เอาบอลบว้นทวนผ้าควันศิลาเลิกกาสิเลี้ยงผู้เฒ่าพามเป่าเป็ดผีก้อนนาน
อ
ละมันก็ดีใจล้นคนลงพุ่งปุ่งอังดังสีไข่บาดคอความเว้าเก่าหลังก้อนอ่าง ว่าหามันเลียวหลังเห็นถุงผักงวกหน้าเห็นถุงพายของกินหลายมันกะหัวอยู่นี่ยุ่มยี่ยามความหลักนำไหลเหยเต้าปีเปื่อยสังสวบเต้าปีปอบสังกินพักตำนินเต็มปากสินปามากเหลือไหลเต้าพามเก็บ ขาหมูใส่ลี่ไล่ลี่ไล่เก็บขาไก่ใส่ลี่ลั่นขาหมูมันพัมเห่งเหี่ยวปากพัมเบี้ยวครึ่งหูขี้โมกย่อยลืมเสร็จขี้ตาทอเก็ดเต้าเหม็นขี้แห่ป่านน้ำเน่าผีตายมันกำใบเอามากกว่าหมากเอ็นอาเมดสามขัน หมากท่านเมดสามหม้อหมากคำป้อมเมดสามกะเซอบ่ตอนนั้นมันก็กินหมากเปล่าเมดเจ็ดแสงกินแกงเมดเจ็ดหม้อหม้อละสามหู มันกระตูเอาเครื่องเข้ามาใส่ก่อเมิดก็จึงย่อเครื่องหวานมาสดก่อถวนแล้วจึงกินน้ำอ้าปากบ้วนปากหายใจมือขวาเศร้าขันหมากมาเกี่ยวมือซ้ายเหนียวเอาเมียงมาอมโอ้ยมันก็จึงลีล้มขึ้นไปข้างซ้ายต่อแต่นั้นมันก็ย้ายไปมาบ่ได้ท้องเท่าไปคุ้งข้าง ห้องว่าโอ้ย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 เจ็บเจ็บท้องเจ็บท้องกินหลายโพด ไม่ออกเอ้ยขอเงินสยายเอ็นตาซินแน่ คนละสิบคนละเศร้านี่สั้นละเทศต่อบ่ได้เด้อนี่ มาเด้อมาเด้อ นี่ละว่าโยมเอ้ย เทศว่าจนคอแห้งกะทิ้งแดงกะบ่พง มาเด้อมาเด้อ ละทางลีโพกะห้อยกะแฟห่อนกะบ่มี เทศอยู่นี่ทางน้ำแข็งกะจนเปื่อย เปื่อยกะเปื่อยเอเลเอ็มเอิงลอยกะบ่มี โอ้ได้กินน้ำเปล่าขวดเดียวนี่บ่ เออเทศบ้านอื่นกะบ่คือบ้านนี้ได้หลายบาทเลยเด้อเอา คัดว่ามาทางเฮาคือบ่พากันเฮาจะเครื่องเศร้าบ่มีบ่ หมดแล้วบ่ใบสิบใบเศร้าฮะ ละมีบ่มีก็ตามถอนของมันแพงโบราณเว้าคือเนโบราณเว้าจังสีจำไว้ ดอกอยู่ใน โอ้ยเจ้าบ่ให้ตูข่อยกะบ่หนี ตายเป็นผีกะสินำไปหลอก ออกจากบ้านกะสิวานตีนปืนจกสละเดอจกเงินสละเดอ จกและบ่ทางผลนอกมิตรจิลีอยู่เทพ ไอ้กินตะกาแฟได้ดอกเนาะไปเนาะ จกพ่อแล้วก็เอาไว้คือเก่า จกมาอ้างพระเวทซื่อๆเอาโลดบ่จกมาเพิ่มพระเวทโลดบ่จกมาทานกะนังเสยเว้ยเอ้ยเจ้า เอาเฮาเอาละเฮาเอาเฮาเอา แมงตับเต่าละแมงเมาขี่หมาจับอยู่ขาละแมงมุมแมงสาบเฮ็ดสับลาบละพ่อปานแขววีไม่ไว้ไม่ไงปานนั้นพะเผาอย่างเมื่อได้หาแห่เขาพันก่อนเร็วๆเด้อ ได้ยินหูน้อยตั้งพุ่นละบอกว่า ศาสตร์องค์ใดมาคุ้มกูกะบ่จกคือเก่า กูกะบ่แถมคือเก่าเอาเฮาเอาละเฮาเอาเฮาเอา แมงตับเต่าละออกลูกทั้งหลังเทศบ่เป็นตาฟังกูกะบ่จกคือเก่า มวนบ่มวนกระจกมาโหลดไม่ออกเอ้ย กูกะบ่แถมคือเก่าเอาเฮาเอาละเฮาเอาเฮาเอา แมงตับเต่าละออกลูกทั้งหัวซุ่มไม่ออกเขียดให้ผัวว่าสิหนีไปบวชผัวก็บอกให้ไปบวชชี้โหลดไว้ไว้มึงไปมู่ใดกูกะสิเอาแม่น้อยมือนั้นขั้นจังสั้นกูกะบ่ไปก่อนแล้ว เออแสดงให้ฟังเพียงย่อพ่อเป็นยาตำราเก่าเล่าให้พวกผู้เฒ่าคนเออเขาได้รับฟัง เท่าพามกินบ่ยั้งจนว่าอังหลายเหลือเลยได้เสียชีวิตหมดสลายตายเมียน ละเลียนให้ฟังเพียงย่อสิขอสาวเล่าเรื่องพระจอมเมืองมีเงาสิเสินเจ้าให้ตาหัวขึ้น เออคนกำแตกเบิ่นเบิ่นละสองสอพอใจอยากได้เสินผู้ในเท้านครนครบ้าน แล้วจึงจัดการว่านเออโอ้ยเดินพ้นหล่นลังทั้งผงรถและมาพ้นเออสร้างดอกต่างเตรียม ละตกแต่งตั้งขบวนเฮเปปักจาตุลง งามคักสีขบวนเลี้ยงลาย ละสายยิงล้นมโหรีปีปาดละนาตีโนงเน่งเพ่งลองละกอมกอง เออมุงมุงของแต่แต่แต่สัง สับเสียงดังเสียงแสแสสาดกระแสกวมกลัวลำมนากอง โอ้ยกองตะพ้นปะเปิดเปิงปะต้นต้นพวกมูเสิงลำโอ้ยป่อนซื่นสอน เอาตัดจากพวกมูฟ้อนขับกอมดนตรีประชาชีตามหลังไล่กันอยู่ลีไล ละกระบวนพายทางหน้าตัดลงมาแม่นพวกยางหยาบหยาบเยืองเพียงเออปืนปั๊มสลวย ละกระบวนเล็ดเล่นลวยลวยหลายหลากสลับสีสวยเสมอเหมือนเลิศวิไลอยู่เรื่องล้วน ละกระบวนคนเดินเท้า สะบัดทงยุรญาตหยาบหยาบยุยสะเทือนปืนเป็นประยม โอ้ย โอ้ย เออเปียบเปียบเพียงปั๊มป้อมนำวิธีได้สิบสองอักโขเพง นิ่งไหลละลากละดาดมเกลือน ละงามเหมือนเดือนดาวล้อมจอมราชาที่ลาดเด่มทรงหน้าเค้นคาลานลานลากะนังเทียม เออเทพทนไทยจอมราชมเหสีพุทธดีงาม งอนนังสลอนเลืองลาง ละนับแต่ล้อนเลี่ยมใหญ่ประมาณเดือนก็หอดทีมหาราชเก้าสี่จบตวนย่อมวนยอดขาทาง เอออวสานบัญจโหฟ้าบัญชาอวยของพ้นเอวังนิติตาตั้งแต่ปอดอกเปียงเออนี่ ราคาทามีหกสิบเก้า โอ้ยจบสำเนาไว้นี่ก่อน ก็ปักปอนเพียงตอนนี้สิลงองแหลม ก่อนละโยม โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยน้อง อ้าวจบลงไปบัดนี้
สาธุสาธุสาธุครับ